สี่สิ่งที่ต้องทำเพื่อบรรลุเป้าหมายทางการเงินครับ หลายๆคนนะครับก็อาจจะมีเป้าหมายทางการเงินไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็อาจจะตั้งเป้าหมายตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา แต่ถามจริงๆนะครับว่าตอนนี้เริ่มต้นแล้วหรือยังครับ แต่ถ้าเกิดว่ายังนะครับ วันนี้ผมมี สี่ สิ่งที่ต้องทำนะครับ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายทางการเงินของตัวเองได้ ข้อที่หนึ่งครับ เริ่มต้นทันทีครับ อย่าได้หาเหตุผลใดๆนะครับ มาบอกตัวเองว่าเดี๋ยวค่อยทำเพราะถ้าเราเดี๋ยวค่อยทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ชีวิตเราก็จะเหมือนเดิม ผ่านไปกี่ปีกี่ปีก็จะเหมือนเดิมครับ ข้อที่สองครับ เริ่มเท่าที่เราไหวครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับก็มีความสามารถในการเก็บเงินไม่เหมือนกันนะครับ แต่เอาเป็นว่าใครไหวที่เท่าไหร่นะครับ แต่ละเดือนก็ให้เก็บตามที่เราไหว ข้อที่สามครับ เก็บเพิ่มถ้าหากว่ามีโอกาสนะครับ หลายคนอาจจะได้รับพิจารณาปรับเงินเดือนขึ้นมาตั้งแต่ต้นปีใช่ไหมครับ เราก็เอาโอกาสนี้แหละครับ เงินเดือนเราเพิ่มมาเท่าไหร่ เราก็ตัดเงินส่วนนี้เก็บไว้เป็นเงินเก็บนะครับ และข้อที่สี่ครับ ลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น ลองมองสิ่งรอบๆตัวเรานะครับ รวมไปถึงรายจ่ายรายเดือนที่เราสามารถปรับลดหรือยกเลิกมันไปได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ค่าแพ็กเกจมือถือ ค่าแพ็กเกจอินเทอร์เน็ต รวมไปถึงสื่อบันเทิงต่างๆ ที่เราเป็นสมาชิกอยู่นะครับ และนอกจากนั้นนะครับ รายจ่ายรายวันที่เราใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย เราก็สามารถตัดลดลงไปได้นะครับ อันไหนที่มันไม่จำเป็น ดังนั้นนะครับ เป้าหมายของแต่ละคนนั้น ผมเชื่อว่าไม่เหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันไกลตัวเกินไป และเข้าใจว่าอาจจะไปไม่ถึง แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เริ่มเดินตั้งแต่ตอนนี้นะครับ ผ่านไปกี่ปีกี่ปี เราก็จะอยู่ที่เดิม และอย่ารอให้จนถึงคำว่าสายเกินไปนะครับ